ก่อนไปชมคลิป ช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องเราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับวิธีการดาวน์โหลดไฟล์ที่เราออกแบบไว้นะคะ ในกรณีนี้อย่างตัวอย่างที่เราเห็นในหน้าจอนะคะ เราจะเห็นว่าเรามีงานออกแบบอยู่ในไฟล์นี้จำนวน 4 หน้า แล้วทีนี้นะคะ เมื่อเราต้องการจะดาวน์โหลดบางหน้า ไม่ได้ดาวน์โหลดทั้งไฟล์ เพื่อนำไปใช้งานเนี่ย เราสามารถที่จะมีวิธีการดาวน์โหลดแค่เพียงหนึ่งหน้าที่ต้องการอย่างไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวจะแนะนำเป็น 2 วิธีค่ะ วิธีแรกนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะไปที่มุมบนขวาที่ปุ่มแชร์นะคะ อันนี้ก็น่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ไปที่แชร์ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้ไปที่ปุ่มดาวน์โหลด แล้วตรงข้อความนะคะที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีอยู่คำสั่งหนึ่งที่เขียนว่าเลือกหน้า ทีนี้ตอนนี้เราอยู่หน้าที่ 3 ซึ่งเป็นหน้าปัจจุบันที่เราต้องการจะดาวน์โหลดเฉพาะหน้านี้ไปปริ้นนะคะ สมมุติว่าเราจะดาวน์โหลดหน้าที่ 3 เราก็ไปที่เลือกหน้า แล้วก็คลิกนะคะ เลือกหน้าปัจจุบันนะคะ ติ๊กที่หน้าปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้เขาอาจจะเลือกทั้งหมดก็คือจะติ๊กทุกหน้าอยู่ พอเราเลือกหน้าปัจจุบันนะคะ ที่ติ๊กอยู่เดิมเนี่ยเขาก็จะหายไป แล้วพอเราได้หน้าที่ต้องการเราก็คลิกที่เสร็จสิ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกประเภทของไฟล์ที่ต้องการจะดาวน์โหลด ไม่ว่าจะเป็น PNG นะคะ ซึ่งอันนี้เขาแนะนำเขาก็จะเลือกไว้ให้เราเลย หรือถ้าหากว่าเราจะเอาไปปริ้นนะคะ ก็จะเป็นไฟล์ PDF นะคะ จากนั้นเมื่อเราเลือกชนิดไฟล์หรือว่าประเภทไฟล์ที่เราต้องการจะนำไปใช้งานของหน้านั้นเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดได้เลยค่ะ เมื่อเราคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์ก็จะถูก save ลงมาไว้ที่เครื่องของเราในโฟลเดอร์ที่เราได้ตั้งค่าเอาไว้ ถ้าหากว่าเป็น Windows นะคะ ทั่วไปก็จะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดในไดรฟ์ C นั่นเองค่ะ มาถึงวิธีที่ 2 ค่ะ วิธีที่2เนี่ยก็จะช่วยลดขั้นตอนจากวิธีที่ 1 ลงไปนะคะ นั่นก็คือเมื่อเราอยู่ในมุมมองของหน้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเห็นหลากหลายหน้า แล้วในหน้าที่เราต้องการนะคะ อย่างเช่น เราต้องการจะดาวน์โหลดหน้าที่ 3 ให้เพื่อนๆนะคะ มาคลิกที่หน้าที่ 3 แล้วก็สังเกตที่จุด 3 จุดค่ะ ให้คลิกที่จุด 3 จุดนี้นะคะ จากนั้นให้เลื่อนสไลด์บาร์นะคะ ตรงนี้นะคะ เลื่อนลงมา ที่คำสั่งดาวน์โหลด 1 หน้าค่ะ อันนี้เลยแบบที่เราต้องการ แล้วก็สามารถที่จะเลือกประเภทไฟล์นะคะ หรือว่าชนิดของไฟล์ที่ต้องการจะนำไปใช้งานเนี่ยได้เหมือนกับวิธีแรกเลย แต่สิ่งที่ลดลงไปนั่นก็คือเราไม่ต้องมาเลือกหน้าค่ะ เพราะว่าจากจุด 3 จุดที่เราคลิกที่หน้า 3 เนี่ย เราก็สามารถเข้าถึงคำสั่งดาวน์โหลดเฉพาะหน้านี้ได้เลย จากนั้นเพื่อนๆก็คลิกที่ดาวน์โหลดนะคะ ไฟล์ก็จะถูกดาวน์โหลดนำมาเก็บไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะคะ ถ้าหากว่าเราเคยดาวน์โหลดไปแล้ว เขามาอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะเพิ่มวงเล็บมานะคะ เป็นวงเล็บ 1 ถ้าเราดาวน์โหลดซ้ำในหน้าเดียวกันนี้นะคะ ก็จะมีชื่อไฟล์เดิม แล้วก็ต่อท้ายด้วยวงเล็บเป็น 2 3 4 ไปเรื่อยๆ ตามที่เราอัปเดตไปนั่นเองค่ะ ก็หวังว่าการดาวน์โหลดไฟล์ออกแบบทีละหน้า เฉพาะหน้าที่เพื่อนๆต้องการจะนำไปใช้งานเนี่ย ในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราไว้ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ หรือจะกด save คลิปนี้เก็บไว้เป็น Directory ของตัวเองเพื่อที่จะได้กลับมาดูย้อนดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความมั่นใจในการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ